ชื่ออะไรจ๊ะ
ลูกชื่อเสาวกุลเมฆนฤทธิ์เจ้าค่ะ
ปัญหาคืออะไรวันนี้
วันนี้ขอสื่อสารถึงกงค่ะ
กงก็คือปู่หรือตา
คุณตาค่ะ
คุณตา คุณตาที่เสียไปแล้วชื่อนาย
ค่ะ นายเหลงสุวรรณวงศ์
เหลงสุวรรณวงศ์
เจ้าค่ะ
ตายไปตอนอายุ
84 ค่ะ
84 ปี ตายไปแล้ว50 ปี
ค่ะ
ท่านเทวดานายเหลงสุวรรณวงศ์ บัดนี้อยู่ดีมีสุขอย่างไรที่ไหน ตาย
ชื่อเหลงหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้วนายเหลง
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนา
84 ปี
ตายไปกี่ปีแล้วครับ
50 ปี
ตายด้วยโรคอะไรเอ่ย
ความดันสูง
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
เป็นช่างไม้ชอบสร้างวัดเอาแรงสร้างอะค่ะ
ชอบใช้ฝีมือในการช่วยเหลืองานวัดวาอาราม
ชื่อเหลงหรือท่านเอ๋ย
นายเหลงสุวรรณวงศ์
ตายไปกี่ปีแล้วหนา
50 ปี
จิตใจดีหรืออะไร
ดีเจ้าค่ะ
ทำงานให้วัดประจำ
เห็นไซเป็นเทวดาหนาอยู่โบสถ์ฉัตรแก้วบนคาเห็นเป็นเช่นนั้นหนาแต่งทรงองค์ทองเอ่ย
นายเหลงเนื่องจากสร้างวัดวาอารามจึงได้รับบุญผลบุญไปเสวยสุขอยู่บนสวนสวรรค์ใช่ไหม
ไม่ใช่สวรรค์ท่านเอ๋ย อยู่ที่โบสถ์เลยนั่นแหละ
สวรรค์โบสถ์
เป็นเทวดาในโบสถ์หนา นั่นแหละครายืนยิ้มแล
ก็ถือว่าไม่เดือดร้อน เป็นจาตุมชั้นจาตุมมหาราชิกาหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเราดูแลโบสถ์เลยนั่นแหละหนาดูแลทางการแหละคราเป็นเทวดาปกปักรักษาเอ๋ย
เป็นเทวดาถือว่ามียศถาบรรดาศักดิ์ไม่เดือดร้อนตามนี้ แล้วจะให้ทำไงได้บ้างในเมื่อหลานลูกต้องการที่จะ ตอบแทนบุญคุณและลึกถึงทำได้หรือเปล่า
ทำได้แหละท่านเอ๋ยเทวดาเลยนั่นแหละหนาก็ต้องการบุญเช่นกันแหละครับสุดแล้วแต่เราหนาจะทำให้ไหมแล
ในฐานะหลาน จะทำได้กี่วัน
30 วันก็ได้ท่านเอ๋ย
ได้ไหม
เจ้าค่ะ
ตอบแทนตา 30 วันตาจะได้มีฤทธิ์มีเดชมีบุญบารมีมากขึ้น
ตาบอกอย่างนี้นะท่านเอ๋ย ยังไม่ลืมเลยเรื่องเก่านะอิฐหินปูนทรายล่ะคราอยากได้ทำบุญหนาอีกนั่นแหละ
ยังเป็นช่างช่วยดูแลการก่อสร้างอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ไหวอิฐหินปูนทรายท่าน
ให้ลูกหลานเลยนั่นแหละหนาทำบุญอิฐหินปูนทรายหน่อยครานี่แหละหนาเอ่ยมาเช่นนั้นแหละ
เจ้าค่ะ
เทวดาช่างเหมือนอะไรวะ วิษณุกรม มือขวาของพระอินทร์ ที่ก่อสร้างวัดวาอารามอยู่ในสายเดียวกันหรือเปล่าท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเทวดาเลยนั่นแหละหนาถ้าจิตใจดีนั่นแหละคราตายไปหนาก็เป็นเทวดาเอ๋ย
เทวดาดูงานตามวัดวาอารามตามนี้
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ต้องการอะไรอีกนอกจากอิฐหินปูนทราย
แค่นี้แหละท่านหนาอยากได้ตรงนี้แหละคราส่งเสริมหนาบุญกันไปนั่นเอ๋ย
โอเคพร้อมมาเปล่า
พร้อมเจ้าค่ะ
เดี๋ยวค่อยจัดให้ สั้นตา เหลง ทีนี้จะถามถึงใครอีก
ลูกขอถามคำถามกงข้อหนึ่งได้ไหมเจ้าคะ
ข้อหนึ่งเอาว่าไป
อยากรู้ว่าใครเป็นพ่อแม่ของลูกอะค่ะ พ่อแม่จริงๆอะค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อแม่เจ้าค่ะ ไหนจะตายแล้ว
นางสาวกุลเมฆนรินทร์ขอถามคำถาม จากปู่จากตาก็ได้ท่านเทวดาก็ได้ ว่าบิดามารดาของตนเองนั้น
คือใคร
คือใคร
ถามใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เทวดานั่นหรือ พ่อแม่คือใครกันนั่นครา
ค่ะ
ใช่แล้ว
อันลูกหลานเอ๋ยอดีตเลยช่างเถิดหนา อย่าไปหาเลยแหละคราอยู่กับปัจจุบันเถิดหนานั่นแหละ
ได้ค่ะ
อันรู้ไปก็ใช่จะดีนั่นใจเรานั้นจะขุ่นมัวนั่นแหละหนอทำความดีสู้ต่อไปแหละพอบัดนี้หนออยู่กับปัจจุบันเอ๋ย
แล้วใครเลี้ยงเธอมา
เจ้าค่ะ ก็แม่ชำเลืองอะค่ะ แม่ชำเลืองกับพ่อใหญ่
พ่อนายเหลงเนี่ยเหรอ
ไม่
ไม่พ่อใหญ่นี่ครับแม่ชำเลืองพ่อใหญ่นี่ครับที่จะสื่อหาเนี่ยครับ
อ๋อพ่อใหญ่
ที่ค่ะ
อ่า
ที่ลูกมาสื่อถึงเมื่อวันก่อนที่ไปอยู่กับพระศรีอริยเมตไตรอะค่ะ
อ่าฮะ
อ่า
เป็นคนเลี้ยง
ตอนนี้ท่านไปอยู่กับพระศรีอริยเมตไตรแล้ว
อ๋อองค์นั้นนะอ๋อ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 
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ท่านเป็นคนเลี้ยง
ก็ ยังไม่อยากให้ไปค้นหาเรื่องราวต่างๆใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอย่ารู้เลยดีกว่าหนารู้ไปแล้วทำให้ใจเราขุ่นมัวครา
เจ้าค่ะ
อย่ารู้ดีกว่าหนาแหละนั่นเอ๋ย
ได้ค่ะ
เรานั่นหนาเติบโตมาก็ดีแล้วได้ธรรมชาติเจือแจวให้ใหญ่โตขึ้นมามีสมองมีร่างกายอันแข็งกล้าจิตใจหนาก็พอได้ใจดีอยู่ให้เรารู้ตอนนี้อยู่ข้างหน้าอยู่ตรงกลางปัจจุบันแหละท่านเอ๋ยว่าเราเลยจะทำอะไรหนอสู้ให้เราเดินตรงต่อดีกว่าท่านเอ๋ย
เธอก็ อาจจะเป็นคนที่ไม่มีใครเลี้ยงเธอได้ <laughs> เพราะว่า
ใช่
ต้องมาสร้างบุญบารมีเองตามนี้อาเป็นว่าเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้เสียหายไม่ต้องตอบแทนอะไรหรือตอบแทนได้บ้าง
ค่ะ
จะตอบแทนใช่ไหมท่าน ไม่ยากกันหรอกหนาพ่อแม่ของเรามีมากมายคราอดีตชาติหนาเป็นพันแล จะเอ่ยถึงเอ่ยนามก็ได้แล อันพ่อแท้แม่แท้นั่นแหละหนาอันชาติใดพ่อแม่ของข้าคาใครแล้วหนาเป็นพ่อแม่ข้านี้เอ่ยบัดนี้หนอข้ามีบุญกุศลนั่นให้พวกท่านจงได้รับกุศลผลบุญเอ่ย
เป็นว่าพ่อแม่มากมายให้ได้หมดทุกคน
สาธุ ค่ะ
บุญเธอเยอะก็แจกไปตามนี้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้จะถามถึงพ่อใช่ไหม
ค่ะ นายใหญ่ค่ะ
พ่อที่เลี้ยงมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พ่อชื่อนายใหญ่ที่เลี้ยงกันมาตอนนี้อยู่ภพภูมิอะไรน่าเป็นห่วงมีความสุขความทุกข์อย่างไรบ้าง นาย
ชื่อใหญ่หรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ตายไปกี่ปีแล้วหนา
22 ปี
ตายไปกี่ปีแล้วครับ
ตอนตายอายุ96ตายไป22ปีแล้ว
ตายด้วยโรคอะไรเอ่ย
ก็ตายคนเดียวค่ะ
ตายเงียบๆตายแก่มั้ง96ก็ตายชรา
ไม่มีใครรู้
ทำอาชีพอะไรหนอ
เคย
ชาวสวนเหรอ
ไม่ค่ะ อันนั้นนามสกุลค่ะเคยเป็นทหารเจ้าค่ะ
นามสกุล
เป็นพ่อครัวโรงเรียนนายร้อย
อ๋อเป็นลูกหลานทหาร
เป็นทหารแล้วก็เป็นพ่อครัวอยู่ในโรงเรียนนายร้อยครับ
เหรอ
ทำบุญบ้างไหมเล่าเล
ไม่ทำเลยค่ะ
ชื่อใหญ่หรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้วนายใหญ่นามสกุลชาวสวน
เจ้าค่ะ
เสียงในหูได้ยินอย่างนี้เลยครับผม ครับผม
ใช่
คนตาย
นี่ยังอยู่ที่เดิมหรือนั่นจี
คนไทยคนกลาง
ยังได้ยินเสียงที่ทำหน้าที่หนายังอยู่ที่เดิมแหละครับตายตรงไหนหนาก็ตรงนั้นแหละ
แสดงว่าเธอต้องไปมีความผูกพันกับนายร้อยจปรอะไรป่ะนายร้อยอะไรตำรวจแหละ
จปร. เจ้าค่ะ
ในร้อยจปร
จปรเหรอ
ค่ะ
ก็แสดงว่าเธออาจจะไปเกี่ยวข้องกับ ในหลวงก็เปล่าวะร5อะไรเงี้ย
มีคนบอก
มีคนบอก <laughs> ครับจปร
มันจปรไง แล้วก็ไปฝากไง
ได้
ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องท่านเทวดาปิดบังหรือเปล่า
ไม่ควรรู้ท่านเอ๋ยเป็นกฎบนเพียงบานเลยนั่นแหละหนาไม่ควรรู้เรื่องชะตากรรมคาตอนนี้หนารู้ตรงหน้าแค่พอเอ๋ย
เป็นว่าเธอก็คงมีเรื่องอะไรลึกลับซับซ้อน
ไม่มีอะไรบังเอิญ
อ่า
<laughs> ไม่มีอะไรบังเอิญ
ใช่ก็ถือว่ามีเชื้อมีสายบ้างใช่ไหมนิดเดียวท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยทุกอย่างหนาพัวพันเข้ามาหาแล้วแหละครานี่แหละหนาส่งให้เห็นแล้วสิเอ๋ย
อ่าเนี่ยผมพันเข้ามาหาแล้ว
เป็นธิดาลึกลับ
<chuckles>
ตามนั้น
ค่ะ
อ้าวจะขอ ส่งบุญให้กับพ่อนายใหญ่ด้วย
ไม่อยากไปสิท่านเอ๋ยอยู่ตรงนี้ก็สบายใจเลยดูแลทุกอย่างเลยได้เต็มที่แล
ตามคำสั่งของ เจ้าเหนือหัวเหรอ
หัวหน้า
เจ้าเหนือหัวสั่งให้ดูแลก็ดูแลตลอดไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เอายังไงกันเลยล่ะหนานายใหญ่จะไปไหมล่ะคราหรือยังติดใจหนาตรงนั้นแล
เอาไงลูกจะให้นายใหญ่ไปหรือ
ยังไง
จะให้อยู่
ไม่ไป
อยู่ที่แม่เลย
ให้ไปก็ดีกว่าค่ะ เพราะ
ไปสร้างบุญบารมีเลยดีกว่าตอนนี้เขา
สร้าง
ค่ะ
ก็มียามอยู่แล้ว
ใช่
ท่านดูถูกเขาแล ยามที่ไหนแท้ล่ะหนาเป็นหัวหน้าใหญ่ด้วยล่ะค่ะตัวตันไกหนาทุกอย่างเลย
เอา เป็นหัวหน้าใหญ่ก็ดีแล้วนะแต่ว่าขึ้นไปสร้างบำเพ็ญบารมีมาเกิดจะได้มาเป็นเทพบุตรเทพอะไรจะได้เป็นผู้มีบุญญาธิการสูงส่ง นี่แสดงว่าเป็นคนชอบและก็เป็นคนใกล้ชิดสนิทสนมถึงให้ดูแลโรงเรียนนายร้อยจปร เพราะว่า
ว่ายังไงนายใหญ่เอ๋ยจะไปไหมเลยหนาติดอยู่ตรงนี้เหรอคราเดี๋ยวก็ชักช้าไม่ทันการ
นายใหญ่จะไปสร้างบารมีแล้วเดี๋ยวมาเกิดจะได้ เป็นอะไรอ่ะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ต่อไป เลื่อนตำแหน่งหน่อย
ก็ได้ท่านเอ๋ย ถ้าไปดีกว่าตรงนี้เลย
ดีกว่าเดี๋ยวมา
ตัวข้าเอ๋ยไปก็ได้แล
สาธุ
แต่ยังบอกว่าใจยังห่วงหนา
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวลูกหลานทำประโยชน์ให้ประเทศชาติแล้ว
10 ปีแล้ว
ไม่ต้องห่วงงานลูกน้องทำได้หมดแล้ว
ต่อเถอะ แต่ลูกสานต่อ
นายใหญ่ไม่ต้องวิตกกังวล เสี่ยมสอนลูกน้องมายาวนาน
ลูกสานต่อแล้วพุทธสานต่อ
อบรมสั่งสอนทุกคนเป็นระเบียบเรียบร้อยดีแล้ว
เดี๋ยวขาดจังหวะสิท่านเอ๋ยไม่มีใครดูแลเลยนะกฎระเบียบจะหลุดไปสิคะเดี๋ยวไม่เพียบพร้อมเต็มหน้าตาเลย
ไม่ต้องหวั่นวิตกอะไร เจ้าเหนือหัวเข้าใจแล้วขอเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแล้วให้คนอื่นมาทำแทนบ้าง
เอาอย่างนั้นหรือ
เอาขึ้นตำแหน่งสูงส่งหน่อย ตามเจ้าเหนือหัวไป นี่แสดงว่าเจ้าเหนือหัวเขารักมากนะ เขาถึงให้ไปคุมโรงเรียนที่ผลิตพวกองครักษ์โรงเรียนที่ผลิตพวกที่จงรักภักดีทั้งหลายนักเรียนโรงเรียนนายร้อยจปรยิ่งใหญ่นะ
ครับ
ใหญ่มากนะขอบอก เป็นเรียกว่าเป็นทหารเอกคู่ประเทศชาติเลยแสดงว่าต้องเป็นคนที่ มีความหมายมากมาย ตอนนี้เลื่อนตำแหน่งแล้วไปใกล้ชิดไปตามเสด็จ
ต้องวางแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วไปเป็น
ต้องจากไปอันนานแล้วสินะ อยู่มานมนานหลายสิบปีค่ะ ต้องวางวันนี้หนาหรือกระไร
ต้องเป็นผู้ให้รุ่นน้องผู้ที่เราสร้างสมและก็ส่งเสริมมาให้เจริญเติบโตเราก็จะได้ขึ้นไปทำงานรับใช้พระบาทต่อไป ใกล้ชิดสนิทสนม ยังไงความรักความจงรักภักดีก็ยังมีอยู่
จะบอกพวกเขายังไงดี ต่อไปนี้ไม่มีแล้วหนา ต้องไปไกลแล้วแหละค่ะ จะหายสาบสูญหนาแล้วสิเอ่ย
ไม่หายบอกเขาว่าจะไปทำงานเพื่อแผ่นดินสยามในตำแหน่งที่สูงส่งกว่าเดิมขอให้ทุกคนรักษาหน้าที่อย่าได้เสียชื่อเสียเสียงของนายใหญ่ชาวสวน เราก็อบรมสั่งสอนคนมาดีแล้วไม่ใช่เหรอ ทุก
ก็ว่าดีแล้วล่ะนะ
ดีแล้วก็ต้องปล่อยวางเชื่อมั่นในคนที่เราสั่งสอนอบรมมา เขาก็ต้องโตเขาก็ต้องรำลึกไว้เสมอว่านายของเราสั่งไว้อย่างนั้นทำไว้อย่างนี้กำกับไว้อย่างนั้น เราจะต้องซื่อสัตย์ต่อคำสั่งของนายเหมือนกับซื่อสัตย์ต่อเจ้าเหนือหัวนี่ อย่าไปยึดติดและเจ้าเหนือหัวก็จะเลื่อนตำแหน่งให้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นท่านเอ๋ย ไปก็ได้เลยแหละนะ วางก็วางแหละค่ะ
ที่ทำมาดีหมดแล้วไม่มีอะไรตำหนิได้เลยน่าชื่นชม เลื่อนตำแหน่งมาเป็นแม่ทัพใหญ่
แม่ทัพเลยหรือ
แม่ทัพเลยสิ จะไปเป็นเฝ้าโรงเรียนเพื่ออะไรตอนนี้ไปคุมทัพแล้วนักเรียนที่ ควบคุมดูแลไว้หรืออบรมสั่งสอนไว้บัดนี้ก็ได้เติบโตมาเป็นทหารเอกทหารกล้ามาเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็ตามไปให้ความรู้ ให้ความ มั่นใจ ให้กำลังใจว่าอ๋อ ผู้ใหญ่ของเราเคยดูแลเรามาตั้งแต่เป็นนักเรียน หัวเกรียนบัดนี้เราเติบใหญ่ขึ้นมา ผู้ใหญ่ของเราก็ยังมีเมตตาดูแลเป็นที่พึ่งทางใจสอนมาทั้งหมดไม่ใช่หรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยทำมาเต็มที่เลยแหละนะทุ่มเทกายใจตลอดครานั่นแหละนะทำมาสุดหัวใจ
นั่นแหละก็ได้ทหารดีแล้วนักเรียนดีแล้วได้คนที่ช่วยเหลือประเทศชาติดีแล้วก็ต้อง ให้เป็น ความสามารถของแต่ละคนที่ได้เรียนจบมาแล้ว นายร้อยจปรมีคุณภาพทุกคนตามนี้ ที่ดังมาได้ก็เพราะว่า นายใหญ่เป็นคน อบรมดูแลประคับประคองบังคับบัญชา ให้เป็น ทหารดีทหารมีชื่อเสียงทหารมีระเบียบวินัยมีฝีมือ ถึงจะ มีโอกาสให้คนได้เห็นได้รับรู้ได้สัมผัสตอนช่วงหนึ่งของชีวิต แต่เมื่อได้จากโลกนี้ไปแล้วดวงจิตดวงวิญญาณก็ยังทำหน้าที่อยู่ถือว่า ไม่มีอะไรบกพร่องควรจะได้รับการสถาปนาได้รับการแต่งตั้งให้ยศถาบรรดาศักดิ์สูงขึ้นตามนี้เลยเนี่ยหลวงพ่อแต่งให้เอง ด้วยความจริงนะ เพราะในร้อยจปรมีคุณภาพเกิดทุกคนนะ ไม่สเปะสปะใช่ไหม เข้ายากเรียนยากออกมามีคุณภาพ รู้สึกภูมิใจบ้างไหม
ภูมิใจแล
ภูมิใจก็ ต้องเลื่อนยศตำแหน่งตัวเองแล้วตามนี้
ก็ได้ท่านเอ๋ย
ดีมาก ไปทำงาน ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกตามนี้ลูกเต้าก็อยู่ในสายนี้อยู่แล้วนี่ ลูกสาวเลยใช่ไหม
ค่ะ
ลูกสาวก็อยู่ในฐานะรับใช้ ข้าพระบาทมาตลอดเวลารับใช้ประเทศชาติมาตลอดเวลา เป็นผู้มียศถาตำแหน่งใน สำนักงานตำรวจมา อย่างสมศักดิ์ศรีสะอาดหมดจด ซื่อสัตย์บริสุทธิ์ความสามารถสูงสุดนี่ และเวลานี้ ก็จะได้มาทำงานเพิ่มขึ้นอีก ก็น่าภูมิใจนายใหญ่ที่ เมื่อใครก็ตามอยู่ใต้บังคับบัญชาหรืออยู่ในการดูแล จะเป็นคนดีคนมีความสามารถคนที่มีความซื่อสัตย์คนที่มีความขยันหมั่นเพียร คนที่มี คุณภาพเนี่ย เพราะนั้นก็สมควรได้รับ การ เลื่อนขั้นตำแหน่งนี่ถ้าหลวงพ่อเป็นนี่หลวงพ่อยกให้เป็น รัฐมนตรีเลยนะเนี่ยขอบอก
คุมกลาโหม
คุมเด็กกลาโหม อาจจะได้ไปเกิดใหม่จะได้รีบมารับใช้ประเทศชาติต่อประเทศชาติต้องการคนแบบนี้ ไม่มี ความผิดใดๆทั้งสิ้น จงภาคภูมิใจ งานที่ทำแล้ว ลูกศิษย์ลูกหา ผู้คนทั้งหลายที่ได้เรียนรู้เขามีความสามารถทำได้แล้ว จง ภูมิใจ สบายใจ แล้วก็พอใจ นั่นแหละ พวกทหารพวกนี้เขาจะ กังวลต่อหน้าที่การงาน ที่เมื่อได้รับมอบหมายแล้วจะไม่ยอมที่จะให้พลาด จะเหมือนกับ ทหาร รับบัญชาแล้วจะต้องบรรลุเขาเรียกอะไรวะ
จุดประสงค์
บรรลุจุดประสงค์บรรลุเป้าหมายงานต้องบรรลุแล้วถึงจะพอใจ บัดนี้ขอเป็นตัวแทน ว่า งานที่ทำนี้ สมกับฐานะสมกับความสามารถแล้วก็ได้ผลงานอันดีเลิศแล้ว ขอเลื่อนตำแหน่งให้ ขึ้นสูงขึ้นกว่าเดิมตามนี้เลยนายใหญ่
ก็ได้แหละท่านแล ไปก็ได้นะ
สาธุ เดี๋ยวไปเกิดแล้วเดี๋ยวกลับมารับใช้ประเทศชาติอย่างใหญ่อย่างก็เรียกอะไรอย่างมีความหมายสูงสุดตามนี้ อ้าว ลูกสาวจะบวชให้กี่วัน
30 วันก็ได้เอ่ย
30 วันได้เปล่า
ได้เจ้าค่ะ
ได้เลย เขาก็มารับใช้ชาติอยู่แล้วตอนนี้
เอาชุดทหารเลยนะยศที่ท่านบอกเลยแหละค่ะ
นายพล
นั่นแหละ
นั่นแหละพลเอกนั่นแหละตามนี้ แม่ทัพภาค <laughs> เพราะสร้างนายพลไว้เยอะไง ครับผม <laughs> อ้าว จะได้เป็น พลเอกเอาทหารบกแล้วกัน ทหารบกเป็นทหารคู่ใจ เขาชอบทหารอะไร
เขาอยู่ทหารบกค่ะ
เขาทหารบกอยู่แล้ว
ค่ะ
ทหารบกนี่อยู่เขาเรียกว่า ราชองครักษ์ พวกเกี่ยวข้องใกล้ตัว
ค่ะ
ตามนี้ ถ้าเป็นสมัยร.1ก็ถือว่าเป็นทหารม้า ไปรบทุกที่ทุกทางใช่ไหม
ค่ะ
จะต้อง ไปป้องกันประเทศชาติแล้วก็ไปปราบอาริราชศัตรู รวมทั้งถึงไปดูแลเมืองขึ้นทั้งหลายบัดนี้ นายใหญ่ จะได้กลับมาเป็นทหารเอกอีกแล้วขอให้เมื่อเกิดแล้วมีจิตใจฝักใฝ่อยู่ในทาง ดูแลประเทศชาติเป็นทหาร ได้เป็น นักเรียนนายร้อยจปร.
ครับผม
สาธุ
ขอกราบพ่อ
ถามไปเลย
พ่อหนูกราบ
ลูกสาวได้เป็นตำรวจอย่างดีแล้ว มีความรู้ความสามารถมากมายเป็นระเบียบเรียบร้อยสติปัญญาแหลมคม
ความภูมิใจมีด้วยกันมาตลอด นางไม่เคยทำให้ข้าทุกข์ใจหนา นางทำดีมาตลอดแหละครานี่แหละหนาอยู่ในใจตลอดเอ่ย
เชื้อสายดีใช่ไหม
ใช่แล้ว
สาธุ ดูแลเอาใจใส่อย่างชนิดไม่ปล่อยปะ คลาดสายตาเลยใช่ไหม นี่แสดงว่าได้รับคำสั่ง อย่าง มีความหมาย ได้สมความปรารถนาแล้ว ลูก ที่ได้รับการดูแลนี้ถือว่า ได้ทำให้ทุกคนที่เกี่ยวข้อง เกิดความสุขเกิดความภาคภูมิใจแล้วเดี๋ยวจะไปจัดระบบใหม่ ให้ข้าราชการไทยมีระเบียบวินัย มีความซื่อสัตย์รักชาติ มีเกียรติยศมีชื่อเสียงไม่ให้สเปะสปะ เสียหายไปอีกแล้วขอบุญบารมี ของ นายใหญ่ ช่วยดลบันดาล ให้งานต่างๆที่ลูกสาวจะไปทำนี้สำเร็จลุล่วง และ สมความปรารถนาทุกประการ ที่ได้อบรมสั่งสอนมาและที่เจ้าเหนือหัวฝากฝังไว้ตามนี้
ครับผม
สาธุ นายใหญ่นี่เขาซื่อสัตย์มากใช้ได้ เดี๋ยวได้ไปอยู่ใกล้ชิดกันใหม่ตามนี้ไปได้30 วัน
ไม่เอาอะไรให้เหรอหลวงพ่อ
นะ
ข้าวกิน
เอาอะไรก็อยากให้อะไรก็นายใหญ่เขาไม่ว่าอะไรหรอก
แต่ก็ต้องสังฆทาน
สังฆทานทำได้หมดปล่อยส่งปล่อยสัตว์แล้วแต่เขาก็เชื่อ ในความคิดของลูกสาวใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเขาปลูกฝังเลยนั่นแหละหนามากับมือด้วยแหละครานั่นแหละหนาเชื่อมั่นในตัวลูกแล
สติปัญญาความรับผิดชอบและก็ความรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง กฎกติกา ให้ไปหมดแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
แสดงว่า นายใหญ่ได้รับ มอบหมายให้ทำงานบางอย่างใช่ไหม หลวงพ่อจะล้วงให้ได้ ท่านเทวดาก็จะปิดให้ได้ เพื่อจะได้มีกำลังใจเล็กน้อย ว่าเป็นคนมาจากที่สูงใช่ไหม
อย่าพึ่งเลยท่านเอ๋ยอย่าพึ่งเอ่ยเลยหนาอย่าพึ่งเอ่ยออกมาถึงกาลเวลา
จะรู้เอง จวนละเทวดาท่านจะกำลังจะ ไขความลับและ ปิดไว้ก่อนตามสัญญาตามสัจจะใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เขาไม่ให้บอกก็ไม่บอกลายต่อไป